มาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับญาติโยมร่วมใส่บาตรหลวงตาบุญชื่นพระธุดงค์สายวัดป่าชื่อดังเป็นวันที่สองครับ ว่าที่ร้อยตรีธีรพลโชคนำชัยนายอำเภอบางปลาม้าและญาติโยมจำนวนหลายร้อยคนร่วมใส่บาตรหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธพระธุดงค์สายวัดป่าชื่อดังวัย เจ็ดสิบสอง ปีพร้อมคณะลูกศิษย์ออกเดินธุดงค์จากวัดจังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อไปยังจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นบ้านเกิดรวมระยะทางกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรหลวงตาบุญชื่นนะครับถือว่าเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำให้ชาวบ้านนั้นเกิดความเคารพศรัทธาและติดตามข่าวสารของตาอยู่ตลอดเมื่อมีโอกาสจึงมาร่วมทำบุญโดยหลวงตาบุญชื่นได้ออกเดินธุดงค์นะครับตามถนนสาย สามสี่ศูนย์ สุพรรณบุรีชัยนาทผ่านพื้นที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีและมุ่งหน้าเข้าเขตอำเภอศรีประจันระหว่างทางที่หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์ผ่านมีญาติโยมเฝ้ารอถวายปัจจัยน้ำดื่มและสิ่งของต่างๆสิ่งของที่รับมานะครับก็จะส่งมอบให้กับโรงเรียนและชาวบ้านที่เดือดร้อนในเส้นทางที่ธุดงค์ผ่านต่อไปครับ